สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ มาถึงแล้วตอนนี้ ทานข้าวทานปลาเรียบร้อยแล้วก็ได้ถ้วยกาแฟร้อนๆสักหน่อยนะคะ มาทำให้ชุ่มคอแล้วก็ งดอาการระบมของฟันสักนิดนึงทุกคน เพราะไม่ไหวนะคะ เมื่อคืนเราก็นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ต้องตื่นตั้งแต่เช้ามาก็ต้องรีบไปหาหมอทำภารกิจทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็นี่แหละ ถึงได้มานั่งพูดคุยนะคะ ล่าสุดนี้ก็อยากจะพูดคุยถึงเรื่องการที่เราทำงานกับคนหมู่มากนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าทุกคนจะเหมือนกันหมดนะ เวลาเราเข้าไปสู่สังคมกว้างเนาะทุกคน อันนี้จะพูดให้ฟังเต็มๆนะ เพราะว่า นิสัยของคนเรามันจะต่างกันอยู่แล้ว และก็เราไม่รู้หรอกว่าใครเกิดมาอยู่ในสถานการณ์ไหน หรือว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง เพราะร้อยพ่อพันแม่ที่มาอยู่รวมกันที่ต่างประเทศนะ เอาตรงๆที่สาวสว่างได้เรียนรู้จากทั้งในและก็นอกนะ ตรงๆเลยก็คือ มันก็จะมีกฎเกณฑ์ของการใช้ชีวิตหนึ่งล่ะ พื้นฐานครอบครัวของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน ทำไมถึงพูดถึงเรื่องพื้นฐาน เพราะบางครอบครัวเขาจะไม่ค่อยเอาใจใส่กันและกัน แล้วจะเลือกที่จะปิดบังหรือว่าจะเป็นการหลอกกันยังไง ก็ไม่แน่ใจมันก็มีนะ มันมีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตกับคนอื่นด้วยทุกคน แม้กระทั่งนิสัยใจคอก็จะเป็นนะทุกคนนะ และทีเนี้ยยิ่งล่าสุดการพูดคุยหรือว่าการเข้าหากันเนี่ย มันจะเหมือนกับการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็คือน้อยหน่อย อะไรทุกอย่างก็จะแบบว่าพูดเหมือนทุกอย่างตัวเองดีเป็นที่หนึ่งอะไรทำนองนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะเดาสถานการณ์ยากนะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะทุกคน ในเมื่อเราอยู่ในระหว่างการทำงาน คุยเรื่องงานดีกว่า ไม่คุยแบบสัพเพเหระให้มันมากความ เพราะว่าการที่เราไปหาแสวงหาเรื่องเหล่านั้นขึ้นมาปุ๊บนะ เราไม่สนิทชิดเชื้อ เราไม่สนิทชิดใจ มันก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ มีน้องคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง หนูก็ทำงานต่างประเทศนะพี่ แล้วทีเนี้ยก็เมื่อไม่นานมานี้เองเนาะ ก็น้องเขาเล่าในไลฟ์สดน่ะ ก็คืออยากจะบอกตรงๆว่ามันรู้สึกโอ้โหแบบคือฟูมฟักมานานเหมือนกันนะ น้องเขาก็อึดอัด แต่สิ่งที่อึดอัดเขาก็เล่าให้เราฟังจนได้ว่า มันไม่ไหว ก็แค่เราไปทำงานเขาก็มาทักทาย ก็เหมือนกับเขามาดีนะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร พอหลังๆเราได้กระดาษจากศาลมานี่น่ะ หนูงงมาก คือ หนูโดนตำรวจจับไปเพื่อ ให้ขึ้นศาลแล้วก็เขาฟ้องหนูว่าหนูเนี่ย ละเมิด แล้วก็ลวนลามเขาอะไรหลายๆอย่าง ที่มันส่อแววไม่ดีเลย คือเรางงมากเราทำงานก็ทำงานธรรมดา แม้กระทั่งจะไปจับเนื้อต้องตัวเขาเราก็ไม่ได้ทำเพราะเราอยู่ในเนื้อหาของงาน นี่คืออีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเตือนทุกคนนะคะ เพราะอะไรคนเราเนี่ยรู้หน้าไม่เคยได้รู้ใจเขาหรอกทุกคนได้รู้แค่ภายนอกจริงๆ เลือกที่จะรู้จักกันเนี่ยก็คือทิ้งระยะห่างไว้ไกลพอสมควรจะดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดว่าเขาจะรักเราจริงๆไม่มีใครรักเราจริงๆหรอกทุกคน ร้อยทั้งร้อยนะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยที่เขาถือว่าเราเป็นเพื่อนจริงๆแล้วก็เหมือนกับเพื่อนร่วมโลกมากกว่านะส่วนใหญ่ก็จะมาในสถานการณ์นั้นแล้วทีนี้ เราจะปรับตัวยังไงอ่ะ มันขึ้นอยู่กับ ว่าเราน่ะรู้สึกยังไงทุกคนแต่สาวสว่างตอนนี้นะรู้สึกว่าโล่งเลยโล่งกับคำว่าเราเคยอยู่คนเดียวอยู่แล้วแต่ทำไมเราคิดอยากจะมีเพื่อนล่ะเราคิดอยากจะคลุกคลีกับคนอื่นล่ะ เคยนะ เคยคิดอย่างนั้นไหมอ่ะแล้วทีเนี้ยก็จู่ๆมาอยู่กับตัวเองอีกรอบนึงรู้สึกเฮ้ยทำไมเราทำไมอยู่กับตัวเองมาตั้งนานแล้วทำไมเราต้องโหยหาคนอื่นทำนองเนี้ยมีคำถามแต่ทีเนี้ย มีคนอีกหลายคนบอกว่า อ่ะเราอยู่มาเพื่ออยู่ด้วยกันรวมกันพูดคุยเสียงหัวเราะมันทำไมจะไม่ได้ล่ะได้ แต่สิ่งที่เราจะได้รับก่อน ที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งดีๆเข้ามาน่ะมันเป็นการที่เราเห็นเบื้องหน้าของเขาเลยว่ะ มันแค่รอยยิ้มแค่เขาแค่ทำเพื่อให้ทุกคน เข้าใจว่านี่คือรอยยิ้ม แค่นั้นนะคะหลังจากนั้นน่ะ รู้จักกันไปไม่นานมันก็จะออกมาทีละนิดทีละหน่อย การพูด เขาจะดูถูกเราด้วยน้ำเสียงก็ตามหรือว่าด้วยกิริยาท่าทางการดู ด้วยตาเปล่านี่ก็มี นะ นี่แหละคือสิ่งที่สาวสว่างได้เรียนรู้เยอะๆเลยแล้วอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อใจอะไรใครมากมายเพราะการเชื่อใจเขานะมันจะทำให้เราเนี่ยเจ็บหนักมากๆทุกคน เพราะเรามาอยู่ที่นี่เราก็ต่างพ่อต่างแม่กันมาอยู่แล้วแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะ อาจจะเป็นคนไทยด้วยกันก็จริงแต่ว่าต่างภาษาหรือต่าง การใช้ชีวิตมา บางคนก็ถูกสอนมาแบบดีมาก บางคนก็ใช้ชีวิตแบบเสเพลในสิ่งที่เขาต้องการอะไรทำนองนี้ ฉันดีฉันเด่นกว่า ฉันก็จะอยู่แบบดีแบบเด่นไม่เคยปรับตัวเข้าหาคนอื่น ก็มี เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปยึดติดกับคนเหล่านี้เลย อย่าไปให้เขามามีอะไรมากกว่าในชีวิตของเรา สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้นะคะ สาวสว่างบอกเลยว่าอยู่ที่นี่ คิดว่าคนคนเดียวที่อยู่กับเราได้ก็คือสามีเรา พี่น้องเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ค่อยได้เจอกันเลยอาคิดแค่นั้น ทำตัวให้เป็นประโยชน์ก็คืออย่าเอาเวลาว่างไปอยู่กับคนอื่นเยอะ อยู่กับตัวเองให้ได้ แล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองให้ได้ให้เยอะๆ ถ้าคุณจะเลือกที่จะทำเพื่อส่วนรวม ก็แค่ อ่ะมีบริจาคหรืออะไรคุณก็ไปแค่ส่วนรวมแค่นั้น หรือว่าไปทำบุญที่วัดก็ไปแค่ที่วัดเท่านั้น เจอกันทักทายได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราจะไปแบบคือนั่งเป็นกลุ่มหรือว่านั่งจับเข่าคุยกันกับเขา เหมือนกับเราแบบเฮ้ยดีใจจังเจอคนไทยอะไรทำนองเนี้ย พอหลังๆเข้าเนี่ยสาวสว่างไม่แนะนำแล้วว่าให้อยู่กับคนหมู่มากหรือว่าต้องไปใกล้ชิดกันมากๆนะคะ ให้หลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยง แต่ทักทายกันให้เกียรติกันเราควรทำนะคะ ไม่เป็นไร ตัวนี้เราต้องมีเพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดคนไทยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กรณีหลังๆเนี่ยก็คือว่าทำงานทำไมมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ่อยโน่นนี่นั่น มันอยู่ที่ว่าเหตุผลที่เราได้รับมาน่ะมันคืออะไร เราถึงมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเยอะนะคะ บางทีน่ะเราก็ต้องแก้ตั้งแต่ต้นลม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนไหนที่ชอบแบบนิ่งเงียบ ไม่พูดไม่จา มีปัญหาเรื่องงาน ยิ่งไม่พูด ยิ่งแบบตัดว่าเดี๋ยวเขาก็ลืมมันไป มันไม่ใช่นะ นี่คือเมืองนอกนะคะ ระบบของเมืองนอกนี่คือ ถ้าผิดก็คือพูด ไม่ผิดก็ต้องอธิบายว่าทำไมมันคืออะไร เหตุผลล้วนๆที่เขาต้องการ เขาไม่ต้องการคำที่แบบว่าคือให้ตัวเองดูดี แต่คุณต้องมีเหตุผลเพียงพอที่คุณจะแก้ต่างตัวเองได้ แล้วก็ให้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองได้เหมือนกันนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญเลย อย่าเงียบ นะ ฝากระดานอย่าให้มันเป็นอย่างนั้น <laughs> เราต้องหัดพูดหัดคุยนะคะ ในเมื่อเขาถามเราก็ต้องตอบ ในเมื่อเขาต้องการคำอธิบาย เราก็ต้องให้เป็นคนแนวทางเขาให้ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนวิธีทำงานที่นี่เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวสาวสว่างต้องขอตัวอีกแล้วทุกคน เวลาป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บทำงานนู่นนี่นั่น ก็จะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวสักพักก็ต้องไปทำงาน ทุกคนนี่แหละคืออีกหนึ่งอย่างที่เราควรสร้างเยอะๆก็คือกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยรักษาตัวเองให้ดีที่สุดเป็นดีนะคะ ทุกคนอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังเรื่องเงินเรื่องทองค่อยๆ ขยับเขยื้อนไปเรื่อยๆนะคะทำงานไปขยันไป เดี๋ยวก็มีเก็บมีใช้เองนะคะบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ